สวัสดีค่ะ ปูแอปเบลนะคะ วันนี้ปูมีท่าแพลงนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายนะคะ เริ่มจากนะคะเรานอนคว่ำแล้วเรา วางศอกนะคะ ให้ตรงกันกับหัวไหล่ มือเราก็ประสานกันไว้นะคะ แล้วก็ ขาเรานะคะ เท้าเราแยกห่างออกจากกันประมาณระดับหัวไหล่ จากนั้นนะคะ เรากระดกส้นเท้าและเกร็งลำตัวแกนกลางขึ้นนะคะ ก้นเราไม่โด่งจนเกินไป แล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะคะ ก้นเราก็ให้อยู่ในแนวระดับกระดูกแนวสันหลังนะคะ แล้วเราก็เกร็งลำตัวแกนกลาง พยายามนะคะ เขม่าหน้าท้องเข้าไปทางด้านใน ช่วงที่คนเพิ่งเริ่มฝึก ปูขอแค่ 30 วินาทีนะคะ ไงเราก็ต้องอดทนด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ แล้วเราจะแข็งแรงไปด้วยกัน จากนั้นนะคะ เราก็ ทิ้งสะโพกลง แล้วเราก็พักนะคะ ประมาณ 15 วิ หรือมากกว่านั้น จะพักสัก 1 นาทีก็ได้นะคะ แล้วเราก็ค่อยเริ่มแพลงใหม่ ประมาณ 3-5 ครั้งนะคะ รับรองได้เลยว่าทำสักเดือนหนึ่ง เพื่อนๆก็จะแข็งแรงขึ้น แล้วก็จะสามารถแพลงได้นานถึง 1 นาที เริ่มนะคะ กระดกส้นเท้าขึ้น ยกสะโพกขึ้นนะคะ พยายามนะคะ ให้ ลำตัวแกนกลางเราตรง เราอย่าลืมหายใจเข้าออกนะคะ ห้ามกั้นลมหายใจเด็ดขาด แล้วเราก็ ทิ้งสะโพกลงนะคะ ช่วงที่ฝึกตอนแรกๆ อย่าเพิ่งหักโหมนะคะ แค่ 30 วิ